ครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น ตัว Toyota Celica นะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อสามสิบสี่ ทำเป็นตัวแต่งนะครับ สีสดใสนะฮะล้อเป็นล้อยางตัวรถเป็น Alloy ครับ ผมชอบรถอของ แบรนด์ KiNSMART มากนะครับ เพราะว่าเขาจะทำได้ละเอียดมากในราคาที่ย่อมเยานะครับ ดูท้ายเขาสิครับ จะโอเคมาก จะเหมือนของจริงทุกอย่างนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ แบรนด์นี้เขาจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับทาง ค่ายรถต่างๆเนี่ยแล้วก็มาย่อส่วนนะครับ เพราะฉะนั้น จะเหมือนจริงแทบทั้งหมดนะครับ ละเอียดมาก ขนาด เห็นไหมเนี่ยข้างในเนี่ยฮะ ตัวคอนโซลเนี่ยเขาก็จะก๊อปมาจากของจริงเลยนะครับ ตัวรถเป็นเหล็ก แล้วก็มีรางด้วยนะครับ ตั้งโชว์ก็ได้นะครับ หรือจะขับเล่นก็ได้ Toyota Celica นะครับ